เช่นเวลาเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหลังจากที่ไปเที่ยวมาเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้ในโทรศัพท์เยอะๆเนี่ยสักวันโทรศัพท์มันก็จะเต็มใช่ไหมครับ คลิปนี้สอนย้ายไฟล์ทั้ง iphone ipad Android นะครับทำได้หมด พอเราเสียบสายชาร์จ iPhone หรือว่า iPad ก็ตามนะครับ เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะ Copy ไฟล์วิดีโอออกมา อ๋อสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ Android ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ และทุกระบบก็ต้องกดอนุญาตให้เข้าไปเอาไฟล์ในเครื่องได้นะครับ จากนั้นเราก็แค่เปิดโปรแกรมจัดการไฟล์ คลิกเลือกไปที่โทรศัพท์ของเรา แล้วก็เข้าไปที่พื้นที่จัดเก็บ เลือกโฟลเดอร์ DCIM ตอนนี้เราก็สามารถเลือกรูปหรือว่าวิดีโอที่เราต้องการที่จะ Copy แล้วก็ Copy มาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าหากขณะ Copy ไฟล์จาก iPhone หรือว่า iPad แล้วมีข้อความแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ ให้ย้อนกลับไปตั้งค่า iPhone iPad ตามนี้นะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนหาหัวข้อรูปภาพ บรรทัดสุดท้ายให้ติ๊กถูกตรงคำว่าเก็บต้นฉบับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้เรา Copy ไฟล์ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ถ้าหากคุณใช้เครื่อง Mac ก็ให้เปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า Image Capture นะครับ มีอยู่แล้วในเครื่อง Mac ทุกเครื่อง โปรแกรมนี้สามารถดึงภาพได้ทั้งโทรศัพท์ Android iPhone iPad นะครับทำได้หมด เราก็แค่เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ จากนั้นเราต้องเลือกว่าเราจะดึงภาพเนี่ยเอาไว้ที่ไหน จะเอาไปพักไว้ในเดสก์ท็อปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยย้ายไฟล์ไปที่อื่น จากนั้นเรากด Import ทางด้านขวา ตัวโปรแกรมก็จะเริ่มทำการ Copy ไฟล์จากโทรศัพท์มาที่คอมพิวเตอร์ จากนั้นคุณจะลบไฟล์ที่อยู่ในโทรศัพท์ ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เอง